ว้าว โอ้ สถานที่ที่เราคุ้นเคย ชายหาดที่รักของเราทุกคน ไม่ได้มาเกมนี้นานแค่ไหนแล้วนะ มา คงไม่สำคัญหรอกมั้ง ไหนๆผมก็กลับมาแล้ว ได้เวลา ขอ อ๋อ เฮ้ย เต้นด้วย เดี๋ยว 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 มา ช่างมันแล้วกัน เราไปเริ่มต้นของเราดีกว่า เอาล่าหมูแล้วกัน ง่ายดี Find and kill a boar ตัวเดียวเนาะ โอเค งั้นก็ พบเป้าหมาย นี่ มา เรียบร้อย เหี้ยศพกระเด้งเลย สวัสดีครับ เอาน้ำหมูมาฝากแล้วจ้า เอาเป็นล่าสมบัติละกัน ได้ 25 สแคป โอเค ตรงไหนเอ่ย อ๋อ ตรงนั้นเอง โอเค ไม่น่าไกล ไปกันดีกว่าเรา ไอ้ตรงที่ผมวงเนี่ย คือเป็นที่ที่ผมคิดว่าผมกะจะไปสร้างบ้านครับผม แล้วก็สร้างจริงๆแหละ เพราะว่าไอ้บริเวณเนี้ยมันไม่มีบ้านใหญ่ครับ เพราะบ้านใหญ่จะอยู่กันที่พงที่ผมวงนี่ใกล้ๆบัณฑิตแคมป์ แล้วก็มีตรง gas station แถวนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับผม แล้วก็ยังมีหนำซ้ำตรงนี้อีกเป็นประมาณ 2-3 หลัง เรียงติดกันได้เลย ส่วนไอ้แถวนี้นี่ที่ผม เพิ่งเพ้นใหม่ มันไม่มีบ้านใหญ่มาอยู่ครับ ผมก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันทำไมไม่มี แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วล่ะ เพราะว่าตรงที่ผมอยู่มันจะฟาร์มโดมได้ ฟาร์ม server bench ฟาร์ม airfield หรือว่าจะฟาร์ม blah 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 bandit camp ก็เป็น safe zone ใกล้ๆ เราสามารถซื้อของได้อีก เป็นไงล่ะ ฉลาดที่อย่างเงี้ยกำไรทั้งนั้น มา สร้างบ้านเสร็จก็ต้องเอาของยัดเข้าบ้านหน่อย เริ่มกันเลย เอาเช็คซ้าย เช็คขวา ไม่มี เรียบร้อย อุ๊ย เชี่ยแม่ง ตกใจหมด เดี๋ยวนะ ก็ว่าเช็ค อะไรวะ อะไรอะ อะไรอะ
ของกลายเป็นศูนย์ศูนย์ ศูนย์
Many hours later.
เวลาก็ล่วงเลยมาสักพัก ผมพอมีของ ที่จะป้องกันตัวเองได้สักเล็กน้อยแล้ว แล้วทีนี้ผมก็กะจะมา ถล่มบ้านหลังหนึ่งมันไม่อัพหิน และนี่คือสิ่งที่มันจะต้องเจอ อ่าฮ่า ไม่มีอะไรเลย มีแต่บิว กดล็อกด้วย มา กำลังคิดอยู่ว่าของข้างในเนี่ยมันต้องเป็นห้องของ มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ เนอะ เดี๋ยวลองประขุดอีกทีลองไปซ่อมดาบกัน โอเค เอาละ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เชี่ย ดาบหมด ปืนแล้วละกัน เอาแตกเรียบร้อย สวัสดีครับ ทีนี้เราก็จะทำการสลักชื่อ นี่ ดูเหมือนจะมีแค่นี้ละมั้ง ไปดีกว่า เอาเป็นว่าวันแรกก็จบลงด้วยดีครับ พร้อมกับบ้านที่โดนเลทหนึ่งหลัง เอาล่ะ นี่คือวันที่2 ผมได้ปืนได้ยาได้ทุกอย่างมาแล้ว สิ่งที่ผมขาดอย่างเดียวคือชุด แล้วก็เซ็ต component ของ craft ต่างๆ ดังนั้นผมจึงมาฟาร์ม แต่ทว่า โอ้ มีเสียงคน เอาวะ หืม โอ้โห มันโผล่มาแป๊บเดียวแต่กูเห็นเป็นลูกเลย ลูกซอง ดีนะไม่วิ่งเข้าไป อุ้ย โอ้โห ไม่คิดว่าจะออกมายิงอย่างนี้ เฮ้ย วะ อ๋อ ยิงเรียกพวกเบลกูเหรอ เฮ้ย อะไรวะ มันวิ่งช้าอ่ะ เค มีของ อุ้ย สัตว์ตกใจหมด เค มีระเบิดทัวร์ด้วย เอาวะ กูโลก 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 โลก โลก เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ตั้งสติสิกู อ๋อ ปืนดับ โอ้โห ดวงมันก็ดีเกิน ไปแล้ว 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 บายบาย จุบุ จุบุ เฮ้ย ดีนะกูสิ่งปืนไว้
I'm sorry, I'm sorry. Don't kill me, please. Kill the gun. Don't kill me. Gun me.
กันบี
Kill, don't kill me.
<laughs> กันบีกูชอบ
Oh, don't kill me, man. Sorry.
ครับครับครับเดี๋ยวชุบให้โอ้น่าสงสาร
Oh, thank you.
โอ้โหโอดควรแบบนี้ไม่ให้ชุบได้ไงวะ ดูนี่ MP5 เลยนะ โอ้โห ถึงบ้านแล้วเว้ย โอ้ เชี่ยแม่ง MP5 ระเบิดทั่วปืน นี่ที่กูต้องการ เยี่ยมเยี่ยม
Many hours later.
อ่าฮะ โหให้เวลากูตกใจบ้างก่อนที่มึงจะยิงอ่ะ ดูเหมือนจะมีคนข้างในนะแล้วไอ้นั่นก็ยิงเดี๋ยวเราจะซ้อนหลังมันอีกที ออกมาข้างหน้าออกมาข้างหน้า มึงเอามาข้างหน้ากูจะยิงได้ออกมา สวย เรียบร้อยตาย เท่าที่มันเช็คเหมือนจะมีอยู่คนเดียวนะ เพราะมันวิ่งทั่วแก๊สแล้ว ศพอยู่ไหนวะเอาเชี่ยเลยไปแล้ว ปืนมันอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ โอเคเอาละ กลับบ้าน
2,000 years later.
เฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไรแดงๆอ๋อ เฮ้ย snowmobile นี่ มันเจ้าของขอนะไปเอาโลเกตแป๊บ มา ว่าเดี๋ยว ใส่น้ำมันตรงไหน เอ้า ไหนที่ใส่น้ำมันวะอันนี้ ที่เก็บของ อันนี้ก็ดันออก เอ้าเนี่ยเหมือนต้องใช้โลเกตจริงๆนั่นแหละแต่ ไหนที่ใส่มันวะ ไหน อ๋อ โอ้ โง่ มันรู้สึกว่าคุมยากไปหน่อยวะ เพิ่งปิ๊งไอเดียอะไรได้ถ้าเรามี ยานพาหนะทำให้มันเร็วขึ้นเนี่ยผมกะจะไปฟาร์มที่มันไกลๆซะหน่อย กะจะไปฟาร์มคิดก่อน airfield แล้วกัน ง่ายดี แต่เดี๋ยวกะจะเอารถไปซ่อมแล้วก็ไปเอาน้ำมันเพิ่มก่อน ดูเหมือนที่ดูเมื่อกี้น่าจะพอกินน้ำมันเยอะพอตัวเลยล่ะ
A few moments later.
มาเตรียมตัวพร้อมแล้ว ได้เวลาออกเดินทาง โอ้โหอย่างมืดเลย ออกไป <laughs> รถผิดไป <laughs> อุ้ยรถเถอะรถเถอะ <laughs> เอ้ยยังมันดีว่ะ มันต้องไปฟงไปฟาร์มแล้วมั้งกูเนี่ยกูอยากขับรถเล่นเลยว่ะ โอเคถึงบ้านแล้ว ใช่แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันขับมันดีว่ะแบบว่า ถึงตอนขับมันจะแบบเวียนหัวสักนิดนึงก็เหอะแต่แบบว่าก็โอเคอะรู้สึกว่ามันรวดเร็วกว่าเดินแน่นอนยังไงก็แบบโอ้ดีว่ะ มันก็เลยทำให้ผมนึกไอเดียขึ้นได้ว่ากะจะทำบ้านเพื่อเก็บ snowmobile คันนี้ครับผม ก็เลยออกเดินทางไปหาหินครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหินแถวบ้านผมมันหายไปไหนหมด ไม่มีสักก้อนเดียว โอเคแค่นี้น่าจะพอได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเรากลับไปสร้างกันก่อนดีกว่า เฮ้ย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  เอา เอา อะไรวะ มันกูไม่เห็นล่ะ ฮะ เอ้า โอ้ยเชื้อขับของกูไปอีกเอ้า โอ้โห มึง กูจะจำมึงไว้ แก้แค้นได้แค้นได้แค้นไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง กูจะจำมึงไว้ เฮ้ยฝันที่ว่าจะทำบ้านเก็บลง สโนว์โมบายโอ้โห โอ้โห
ไปไม่ถึงฝัน วันนี้ฉันต้องเข้าใจ
มาช่างเรื่องนั้นไปก่อนแล้วกันตัดภาพมาตอน กลางคืนของวันที่2แล้วกัน ก็คือมีคนมาตั้งบ้านใกล้ๆครับแล้วก็มีแคมป์ไฟมันควันลอยออกมาผมก็เลยแบบว่าไปทักทายเขาหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ โอเคเรียบร้อยแตก2บานแล้ว มันคงซีลประตูไม่ได้หรอกมั้งเพราะมันเพิ่งพังไป โอเคไฟดับแล้ว อะชึบ เอ้าเชี่ยนอนกันหมดเลย เอ้า แล้วมึงจะเปิดแคมป์ไฟทำซากอะไรกันวะ โหอยู่กันตั้ง3คน โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหหิน เอาว่ะนี่เด็ดจริงปะเนี่ย มี jackhammer มีกระสุนด้วย โอเคทำลายบิวก่อน ฮะ อ๋อเดี๋ยวบิวไม่ล็อกนี่ เอ้า เดี๋ยวมึงจะ off กันมึงก็ล็อกบิวกันหน่อยก็ได้ประตูมึงก็หัดปิดกันหน่อยก็ได้ไหมมึงจะ off กันเนี่ย คน raid ก็ง่ายสิครับ เล็กอย่างหนึ่งนะ ผมรู้แล้วว่าหินมันหายไปไหน พวกมึงนี่เอง ทำลายทิ้ง ของในบ้านนั้นก็ค่อนข้างแน่นหน่อยครับแล้วก็บ้านผมแน่นอยู่แล้วด้วยทำให้เป็นปัญหาเลยครับตอนนี้บ้านผมแทบไม่มีที่ของจะวางเอาไว้ เอาล่ะเดี๋ยววันนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเจอกัน part หน้าครับ